มีความลับหนึ่งที่อยู่ในหนังสือเล่มนี้ที่พูดถึงคนที่มีปัญหาในเรื่องของการเงินค่ะ ถ้าวันนี้ชีวิตไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง ไม่รู้จะไปทางไหน ติดติดขัดขัดในเรื่องของการเงิน ให้เริ่มต้นด้วยกระเป๋าสตางค์ใบหนึ่งตอนแรกพินก็สงสัยนะคะ ว่าทำไมต้องเป็นกระเป๋าสตางค์พอไปศึกษาในเรื่องของศาสตร์ของฮวงจุ้ยและอ่านในหนังสือเล่มนี้ดูนะคะ ถึงได้รู้ว่าทุกๆวันเกิดของเราเป็นวันเปลี่ยนดวงการเงินของเรานะคะ ถ้าสะดวกที่จะเป็นกระเป๋าสตางค์ใบยาวแนะนำเป็นกระเป๋าสตางค์ใบยาวได้เลยนะคะ เพราะกระเป๋าสตางค์ใบยาวสามารถใส่ธนบัตรได้ทั้งใบ โดยที่ไม่ต้องพับ จะมีความลับหนึ่งที่อยู่ในหนังสือเล่มนี้ได้พูดไว้นะคะ ว่าเงินเขาจะไม่ชอบให้พับนะคะ แต่ถ้าไม่สะดวกนะคะที่จะใช้กระเป๋าสตางค์ใบยาวนะคะ ก็แนะนำเป็นกระเป๋าสตางค์ใบสั้นได้นะคะ แต่ว่าจะต้องใส่ธนบัตรได้ทั้งใบโดยที่ไม่ต้องพับแบบนี้นะคะ และแน่นอนค่ะทุกๆวันเกิดของเรานะคะ เป็นวันเปลี่ยนดวงการเงินของเรา ให้เริ่มต้นด้วยการเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์เลยนะคะสำหรับใครที่รับกระเป๋าสตางค์ของพินไปนะคะ พินจะมีรายละเอียดบอกให้ด้วยค่ะว่าใส่เงินเข้าไปแบบไหนใส่จำนวนกี่ใบเวลาเท่าไหร่นะคะ แล้วก็จะมีเคล็ดลับหนึ่งในเรื่องของการตั้งจิตอธิษฐานนะคะ เพราะว่าด้านในกระเป๋าสตางค์ของพินทุกใบจะมีพุทธคุณของยันพลังตัวเลขยันคาถาและก็พุทธคุณความเป็นมงคลแต่ละรุ่น